เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงเอ่ย
ก็ ก็เห็นปุ๊บเขินครับคนญี่ปุ่น
เขินๆไหม
อวยเก่งมากครับ
เหมือนเขาพูดเราอวยเราว่าแบบอุ้ยน่า
เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะ
รักงามงดงามเรากับซีจีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เรากับพิพิธภัณฑ์ศิลปะหรืออะไรอย่างนี้เลย
ครับ ก็เขินเหมือนกันครับ <laughs> คือบางทีอย่างแฟนแฟนเราเองอวยเรานี่ก็เขินแล้วโหคนญี่ปุ่นนี่คือ beyond ไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ
ตอนเราอ่านครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เขินเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็อาจจะเป็น เราอาจจะถูกสเปคบ้านเขาอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แบบนี้มีแฟนคลับคนญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็มีครับเริ่มมีแบบมีบ้านญี่ปุ่นจริงๆเมื่อวันเกิดก็แบบมีโปรเจกต์ที่เขาทำให้กับแฟนๆญี่ปุ่นเลยครับมีบริจาคเลือดมีอะไรเงี้ยครับเขาก็น่ารักครับแฟนๆญี่ปุ่นค่อนข้างน่ารักแล้วก็ ผมชอบเพราะว่าเขาเรียกอะไรผมเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนแล้วเขาเอาเราไปวาดเป็นการ์ตูนแล้วแบบสวยๆเยอะแยะมากเลยครับ
อืมแล้วมันทำให้เราแบบกดดันไหมคะด้วยความที่แบบคนแบบบอกว่าหล่อมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ผมว่า เออก็ไม่ได้กดดันครับเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปตั้งใจทำงานของเราแหละไอ้เรื่องหน้าตาเราก็ดูแลตาม สังขารของเราเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่ว่าทาครีมอะไรก็เต็มที่ครับ
แบบนี้เหมือนเราไปออกสื่อที่นู่นแล้วงานทางนู้นจะมีติดต่ออะไรมาไหมคะ
ก็หวังว่าจะมีครับจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยตอนนี้มันยังไม่ได้แต่ว่าถ้าคิดว่าถ้าเกิดว่าสามารถเดินทางไปได้แล้วก็น่าจะไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นครับ
แต่ว่าตอนนี้งานที่ไทยของเราก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง
ครับก็มีครับตอนนี้ก็มีถ่ายF4 Thailand อยู่ครับก็กำลังถ่ายทำเรื่อยๆครับแล้วก็น่าจะมีเพลงให้ได้ฟังตลอดปีครับก็มีที่แบบอัดเสร็จแล้วแล้วก็ยังมีที่อยู่ในระหว่างทำงานอยู่ด้วยครับ
เพลงนี้ประมาณกี่เพลงคะ
อุบไว้ก่อนได้ไหมครับ
แต่มีเยอะ
<laughs> ได้ได้ได้
มีครับมีครับปีนี้ก็จะทำเพลงมากขึ้นครับ
อย่างในปีนี้งานยังมีต่อเนื่องมันยังไหวสำหรับเรายังโอเคสำหรับ
อืม
โอ้กำลังสนุกเลยครับรู้สึกว่าจริงๆมีอะไรที่อยากทำอีกหลายอย่างมากๆเลยครับรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้
เรา
เสร็จภายในปี2ปี3ปีนี้ด้วยก็มีแผนยาวๆไว้เลยว่าอยากทำอะไรบ้างครับ
เรากลัวกระทบในเรื่องปัญหาของสุขภาพบ้างไหมคะ
ก็กลัวครับอย่างช่วงหลังนี้ผมก็เริ่มแบบมีปรับแบบนอนเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้นตื่นมาออกกำลังกายเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ขึ้นอะไรครับคือรู้สึกว่างานเรามันเป็นงานที่ ถ้าป่วยแล้วมันไม่ได้กระทบเราคนเดียวมันมีพี่ๆทีมงานมันมี ส่วนอื่นๆที่รอเราอยู่ถ้าเราป่วยเราไปทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็กระทบหลายอย่างเราก็เลยต้องดูแลร่างกายให้แบบพร้อมกับทุกๆงานทุกๆวันครับ
อืม
อย่างนี้มีเวลาก็ฟิตตลอดนี้เลยเหรอคะฟิตร่างกาย
อะไรนะ
ฟิตร่างกายออกกำลังกาย
มีเวลาก็ฟิตร่างกายตลอด
ครับก็ฟิตจริงๆชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ด้วยความที่เล่นเป็นไอ้เจ้าไทม์ใน F4 เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเป็นคนที่ออกกำลังกายมีหุ่นดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบปรับให้มันได้เหมือนกับที่เขาต้องการด้วยครับ
อย่างช่วงนี้ใกล้ summer เนาะหลายๆคนแบบอุ๊ยจะได้ดูพี่
ครับ
จะเห็นพี่ไบรท์
ทามแบบเซ็กซี่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไปทะเลหรือเปล่าดีกว่า
เออ
<laughs> อยากไปเที่ยวมากเลยครับอยากไปเที่ยวถ้ามีโอกาสไปเที่ยวอาจจะมีครับ
อาจจะมีรูปอวด
<laughs> อาจจะมีอาจจะมีอาจจะมี
ตอนนี้หุ่นโอเคพอใจหรือยังไบรท์หรือว่า
ก็
ได้อีกครับรู้สึกว่า
เราต้องฟิต
คือ ก็โอเคแล้วแต่รู้สึกว่าในเรื่องแบบความฟิตเรื่องกีฬาอะไรเงี้ยยังได้อีกครับกำลังตอนนี้ก็ train แบบให้สุขภาพมันแข็งแรงขึ้นด้วยครับ
มีปรึกษาวินไหมคะเพราะว่าหุ่นเขาบึกกว่าเราแล้วตอนเนี้ย
ครับ โอ้ยรายนั้นยาวไปเลยครับ <laughs> เขาแบบว่าอันนั้นเขาแบบจริงๆก่อนที่เขาจะมาเป็นไทยเขาก็แบบเป็นคนแบบเล่นอยู่แล้วตัวใหญ่อยู่แล้วไม่ใช่เป็นคนเล่นขึ้นยากครับแล้วเขาก็แบบมีวินัยด้วยเป็นคนที่แบบกินดีคือต่อให้เขาจะเลิกงาน3 ทุ่มเขาก็แบบ ก็กลับไปเล่นฟิตเนสคือแบบเป็นคนค่อนข้างมีวินัยครับ
ในด้อมเรางงค่ะว่าตอนนี้แบบว่าวินเหมือนกับเป็นพระเอกไปแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าหุ่นเราก็ค่อนข้างที่จะเล็กลงกว่าวินแล้ว
อะไรนะครับ อ๋อ
ด้วย
ก็จริงๆก็เป็นพระเอกทั้งคู่ครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีคู่ของตัวเองเหมือนกันครับ
ก่อนหน้านี้แบบว่าเราเป็นทาสมีคนยกให้เราเป็นทาสแมวอันดับหนึ่งของเราแบบว่า direct ไปช่วยเป็นยังไงบ้างคะตรงนั้น
โอ้โห อ๋อ จริงๆก็พยายามจะช่วยหลายๆอย่างครับคือไม่ใช่แค่แมวหรอกผมแบบเป็นคนแบบสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วจะแบบสัตว์หรือว่าแบบป่าไม้อะไรเงี้ยคือถ้ามีอะไรที่เราพอยื่นมือเข้าไปช่วยได้เราก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยครับเพราะอย่างแบรนด์ผมนี่ก็ ที่ตั้งมาแบรนด์ Astro เนี่ยผมก็ตั้งมาเพื่อจะหักรายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็มีงบตรงนี้แหละครับที่คอย ช่วยเหลือตรงนี้ครับ
อย่างพอมีเนาะ
ทำไมเราถึงเลือกช่วยที่จะเป็นแมวอะคะ
จริงๆช่วยหลายอย่างผมมีทั้งสุนัขนากแมวคือผม มีหลายอันมากเลยครับที่ช่วยไปแล้วแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เห็นกันแต่แมวอันนั้นเหมือนพอเขาลงแล้วคนเห็นเยอะเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ตั้งใจว่าอะไรที่เรายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้แล้วแบบเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆเราก็พร้อมจะช่วยครับ
เราทาสแมวก็บอกว่าเราเนี่ยเป็น
อย่างมีอาเมะเข้ามา
number one ของทาสแมวไปแล้ว
โอ้ยหรอครับไม่หรอกครับโหคนอื่นรักแมวกว่าผมเยอะแยะเลยครับแบบพี่สาวผม เลี้ยงทีแบบ15ตัว <laughs> ผมยังเพิ่งมีตัวเดียวเองครับยังไม่ขนาดนั้นหรอก
อย่างมีอาเมะมาแล้วหายเหงาขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นเยอะเลยครับแบบว่า บางทีทำงานมาเหนื่อยๆเราเดินกลับเข้าห้องจากห้องเปล่าๆนิ่งๆมันก็มีแมวเดินมามองหน้าเรา อะไรเงี้ยมันก็ <laughs> เหมือนแบบ
พี่อ้อนไหมคะ
ขี้อ้อนครับขี้อ้อนคือเขาจะชอบแบบ เดินมาหงายพุงให้อะไรเงี้ยแบบเกาฉันซีอะไรเงี้ยเขาแบบคือ มันก็ดีกว่าเรานั่งจมอยู่กับตัวเองครับอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนให้ได้แบบ พูดด้วย พูดด้วย <laughs> มันก็ happy ขึ้นครับใช่
ผ่อนคลายมันก็เป็นความผ่อนคลายนะ
อย่างมาม่าอัปเดตชุดอาเมะตลอดเวลาใส่หลายชุดเลย
ผมโกรธมากเลยครับคือผมบอกเขาตลอดว่าเอ้ยแม่ แมวเนี่ยใส่ถ้าใส่ชุดแล้วเดี๋ยวขนมันจะลีบ โอเคโอเคไม่เป็นไรออกจากบ้านปุ๊บสักพักลงแล้วใส่ชุด <laughs> คือพอผมเผลอปุ๊บเขาจับแต่งตัวตลอดเลยครับแต่ก็ แม่ความสุขเขาครับ
อย่างอาเบะนี่ได้มีโอกาสเจอกับชาลอตของน้องวินหรือยังครับ
<laughs> ยังไม่ได้เจอเลยครับตอนแรกก็รับมาก็ตัว เล็กกว่าชาลอตครับตอนช่วงนี้น่าจะกินชาลอตได้แล้ว <laughs> เพราะตัวโตเร็วมากครับเป็นพันธุ์แบบแมวพันธุ์ใหญ่ด้วย
จะมีเลี้ยงเพิ่มเติมไหมคะ
จะมีเพิ่มเพิ่ม
น่าจะยังไม่มีครับคือผมเป็นคนแบบ กลัวรักไม่เท่ากันอะรู้สึกว่าแบบจะได้โฟกัสตัวเดียวรักตัวเดียวอะไรเงี้ยกลัวเดี๋ยวมีหลายตัวแล้วเดี๋ยวน้อยใจกันเดี๋ยวเป็นปัญหา
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะ
อินเสิร์ตค่ะ เออเหงื่อแตกตลอด
ชาลอตเหรอเธอจำประเด็นนี้เหรอชาลอต
ชาลอตชาลอต
อ่ะกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง
เวลาเป็นนี่คือแบบ
สาม
เธอซับหน้าค่ะ
อาเมะขวบกว่าชาลอต
สรุปมันเป็นแมวอะไรไม่
แต่น่า